สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจมส์อัดสดเช่นเคยนะครับ วันนี้พามา ชมผานทำรุ่นมัน 8 ใบนะครับ หรือผานอเนกประสงค์นะครับ ที่ สามารถทำรุ่นมันก็ได้นะครับ หลักๆก็จะเป็น ผานทำรุ่นมันนะครับรองลงมาก็จะเป็นทำรุ่นอ้อยได้นะครับ ทำรุ่นอ้อยได้แล้วก็ทำรุ่นข้าวโพดได้นะครับ วันนี้ก็พามาดู ทำรุ่นมันก่อนเลยครับ เพราะว่าเป็นตัวเอก อันนี้ก็จะเป็นมันอายุประมาณ 1 เดือนนะครับ ต้นยังไม่สูงมากกำลังดีนะครับสำหรับ รถที่ใส่ล้อโย่ง180นะครับ ถ้าเป็นตัว ล้อโย่ง2 เมตรกว่าก็จะทำรุ่นได้ถึง2 เดือน 3 เดือนนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ไม่เกิน2 เดือน ก็วิธีการตั้งผานหรือการทำรุ่นนะครับ ก็ ต้องดูร่องว่ามันกว้างเท่าไหร่นะครับ ว่ารถเราเข้าได้ไหม ถ้ารถเราเข้าได้ ก็สามารถทำได้หมดนะครับร่องถี่ร่องห่างเราก็มาปรับตรง น็อต4ตัวที่ยึดขาผานอีกทีนะครับ ว่า อยู่ประมาณไหนนะครับ ให้สาดเข้ามากร่องเล็กร่องใหญ่นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ถ้าเราต้องการให้สาดขึ้นสูงเราก็ต้องขับเร็วหน่อยนะครับ ขับเร็วหน่อยเพื่อที่จะให้ดินมันสาดขึ้นไปข้างบนร่องนะครับ แต่ถ้าเราวางสายน้ำหยดแบบของผมในคลิปนะครับ มันมีสายน้ำหยดด้วยเราก็ไม่ต้องการสาดขึ้นไปสูงนะครับ เดี๋ยวมันจะทับสาย เราก็แค่สาดขึ้นพอดีพอดีนะครับ เพื่อที่จะ ขูดหญ้าในร่องระหว่างกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลักการการทำรุ่นมันต้องระวังนิดนึงนะครับ ไม่ต้องให้มันเข้ามากจัด ถ้าเข้ามากจัดมันจะแสลงรถนะครับ ผมเห็นมาเยอะแล้วที่ ใช้ล้อโยงเนี่ยล้อตันเนี่ยมันเป็นล้อเล็กนะครับ มันสำหรับ ไม่ได้แบบลาก ถ้าสำหรับลากต้องเป็นพวกล้อลมนะครับ รุ่นใหม่จะมีล้อลมมาแล้ว ก็จะลากได้ดีกว่าล้อตันนะครับ เพราะว่า หน้ายางมันจะกว้างกว่านี้นะครับ อันนี้ ถ้าลากมากๆนะครับ มันจะทำให้เพลาหักหรือเพลาขาดได้นะครับ อันนี้บอกเป็น เคล็ดลับไว้ครับ หรือความรู้ท่านใดที่ยัง ไม่รู้นะครับ เวลาเราลากหนักๆเนี่ยล้อหลังล้อหน้ามันจะสั่นกระแทกตึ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 กอ่ะมันจะทำให้เพลาหักได้ครับ ต้องระวังนิดนึงนะครับ เวลาไปรับจ้างหรืออะไรต้องระวังหน่อย ตอนนี้ผมก็รับงานอยู่ไร่ละ250นะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อม ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยแท็กอย่างเดียวก็200นะครับ ใส่ปุ๋ยก็เพิ่มอีก50 บาท แล้วก็ต้องคอยดูกระบอกหน้าหน่อยนะกระบอกหน้าบางคันมันคอยจะห้อยลงมานะของผมนี่มันเริ่มห้อยลงมาแล้วมันจะไปโดนต้นมันหักได้ต้องระวังหน่อยนะครับ แล้วก็ต้องมีเหล็กถ่วงหน้าเยอะๆนะครับ ถ้าไม่มีเหล็กถ่วงนี่ถ้าไปเจอดินลมๆยังไงก็ หน้าลอยแน่นอนครับเพราะว่าผานค่อนข้างจะมีน้ำหนักไม่ต้องเอาไรเทิร์นเลยครับ ส่วนปุ๋ย จะปรับนะครับมันจะมีบอกเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับข้างถังก็ อยากให้ลงไร่ละกี่ลูกนะครับไร่ละกี่โลก็จะมีบอกหมดนะครับ สำหรับผม 20% แรกนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วครับไร่ละ30โล กำลังดีนะครับ ไม่ว่าในป่ามันป่าอ้อยป่ากระโพดไร่ละ30-40ช่วงแรกๆกำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไป ชมทำรุ่นข้าวโพดนะครับแปลงข้างๆจะเห็นป่าข้าวโพดอยู่ เดี๋ยวผมจะไปทำรุ่นข้าวโพดให้ดูนะครับว่ามันทำได้ไหม สามารถ มันจะกบ ต้นข้าวโพดมากไหมร่องลึกไหมเดี๋ยวรอดูครับของผมก็เป็น ข้าวโพดร่องคู่นะครับ40 90นะครับเข้าได้สบายสบายนะครับสำหรับ รถล้อโย่งล้อห่างอยู่ที่1 เมตร 60 เซนนะครับเข้าได้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ทำรุ่นมันผาน8ใบของช้างทองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจผานนะครับก็สามารถ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สามารถ สั่งได้ว่าจะเอาแต่ผานอย่างเดียวหรือ เอาถังปุ๋ยด้วยก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่งครับถ้าไม่เอาถังปุ๋ยก็อีกราคาหนึ่ง ถ้ามีพร้อมถังปุ๋ยก็อีกราคาหนึ่งนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยได้ตลอดครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเจมส์อัดสดด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ